อุปกรณ์ของเราก็จะมีพริก ข่า ใบมะกรูด ตะไคร้ กระชายหอมนะคะ แล้วก็จะลงในหม้อนี้เลยนะคะ เดือดๆใส่เกลือลงไปเลย อาจจะแยกกับหม้อปลานะ เพราะว่ามันจะได้ไม่มีก้างติดเนาะ น้ำร้อนๆหน่อยก็จะใส่เกลือลงไปเลยนะคะ ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ นี่ปลาลูกชายหน่อย <laughs> หามาได้ ใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวปลาสุกหน่อยก็จะมาโขลกใส่หม้อนี้ หม้อต้มเนื้อปลาของเราหน่อยจะแยกต่างหากนะคะ ไม่อยากให้ก้างติดเข้าไปในน้ำขนมจีน ส่วนหม้อนี้ก็จะทำให้สามีนะคะ เขาไม่กินเผ็ด แล้วก็ต้องแยกให้เขา ได้มีปลาแซลมอนเหลือนะคะ เมื่อคืนน่ะก็จะมาโขลกใส่กับปลาที่หน่อยต้มไว้ หอมพริกแล้วก็โขลกไปเลยค่ะ ที่จริงโขลกพริกก่อนนะคะ หน่อยทำผิด ตักใส่หม้อค่ะ ปรุงรสตามใจชอบ ใส่เกลือใส่ปลาร้าลงไป นี่หอมที่หน่อยปลูกไว้นะคะ หน่อยก็จะเป็นนำไปล้างใส่ขนมจีน ใส่หอมลงไปเลยนะคะ ปิดไฟทิ้งให้เย็นนิดหน่อยค่อยใส่หอม เพราะฉะนั้น เพราะว่าหอมจะเละเกินไปนะคะ จะสุกเกินไป น่ากินปะคะ เครื่องแน่นๆ แต่หน่อยจะเน้นไปทางน้ำหลายกว่าค่ะ หน่อยจะบ่ค่อยเน้นเนื้อปลาเท่าใด ส่วนนี้ก็จะเป็นของสามีค่ะ เพื่อเพิ่นอยากกินเนาะ เพิ่นมัก โอเคค่ะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้า ถ้ามักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยค่ะ บาย